สวัสดีนะคะท่านผู้ชม Mae Tum Channel นะคะ โอ้เรือลากเรือไม้ดึงเรือ ปูนซีเมนต์มาท่านผู้ชมสามเรือโป๊ะนะคะ หน้าน้ำชาวเรือก็ต้องลดจำนวนเรือลงนะคะลดจำนวนเรือโป๊ะไม่ว่าจะเป็นเรือบรรทุกสินค้าอย่างอื่นนะคะเหลือสามเรือโป๊ะเหมือนกันนะคะ ทางกรมเจ้าท่าขอความร่วมมือมา บางซื่อเจ็ดนะคะเรือปูนซีเมนต์ส่งปูนซีเมนต์นะคะท่านผู้ชม บางซื่อเจ็ดบาง บางซื่อเก้า ยี่สิบสี่ลำสุดท้าย โอ้เรือตรงท้ายก็เป็นเรือไม้นะคะท่านผู้ชม วิ่งตามกระแสน้ำยังไม่เท่าไหร่ค่ะ อ่าไม่ได้วิ่งทวนน้ำเนาะ ไปแบบสบายๆประคับประคองไม่ให้ เรือเสียหลักเท่านั้นนะคะ โอ้ยฝนลงเม็ดท่านผู้ชม <laughs> ฝนลงเม็ด ตอนนี้น้ำขึ้นอยู่นะคะท่านผู้ชมน้ำน้ำหลากเลยฤดูน้ำหลากเลยนะคะ เรือเปิดไฟและเรือโป๊ะเปิดไฟแล้วนะคะท่านผู้ชมตอนนี้สิบเจ็ดนาฬิกา ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเพราะว่าฝนลงเม็ดแล้วเรือเปิดไฟไว้เลยนะคะ สมัยก่อนเป็นตะเกียงเนาะ ทีนี้มีไฟแบตเตอรี่ <laughs> บางลำก็จะมีเครื่องปั่นไฟ ส่วนใหญ่จะมีเครื่องปั่นไฟท่านผู้ชมถ้ามีแอร์มีทีวี มีเครื่องซักผ้าประมาณนี้นะคะ อ่าผู้หญิงขับเรือค่ะท่านผู้ชมเรือตรงท้าย เยอะนะคะหลายท่านผู้หญิงขับเรือเยอะแยะเลยหลายหลายท่านเลยนะเก่งมากๆขับด้วยความชำนิชำนาญ อืม สวยงามมากนะคะ โอ้โห นกบินเฉี่ยวหัว นกพิราบท่านผู้ชม <laughs> บินเฉี่ยวหัวเลย บรรยากาศดีมาก ชายแม่น้ำป่าสักและเจ้าพระยา เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะคะท่านผู้ชม ฝนลงเม็ด ใหญ่ขึ้นทุกทีทุกที ไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวหลบฝนไม่ทัน